A green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำวาฟเฟิลไส้กรอกกัน อ่ะ เตรียมไว้เรียบร้อย
อันนี้ไส้กรอก
เสียบไม้เลย
อันดับแรกเราเอาไส้กรอกไปเสียบไม้นะคะ เสียบให้ตรงๆนะคะ
<laughs> มันหมุนนิดนึง <laughs> ปูดาบมาแล้วเด้อได้แล้ว
เราเสียบปลั๊กนะคะ วอร์มเตาก่อนเนาะ เตานี้แม่ซื้อมาในราคา 400 กว่าบาทนะคะ ใน Shopee อันนี้ทำกินหลายรอบแล้วค่ะ
นี่เราจะมาทำใหม่กัน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาทำใหม่กัน เดี๋ยวเรารอให้เตาร้อนก่อนนะคะ โอเค
หนูได้กินก็อยากกินแล้วเนี่ย
ไฟเขียวดับแล้ว โอ้ ร้อนมากเลย อย่าเพิ่งเอาลงลูก
ลงตรงไหนคะ
แล้วเราก็หยอดแป้งลงไปนะคะ
ปืดเลย มันน่าจะออกมาเป็นเสียง
หอมไหม
เริ่มหอมแล้วด้วย ไม่รู้
เทใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งพิมพ์ข้างล่าง แล้วเราวางไส้กรอกค่ะ เด็กๆ วางไส้กรอกลง วางแบบนี้ เหมือนไส้กรอกเราจะใหญ่ไปเลยเนาะ
แล้วก็ วาง
วางไส้กรอก
นี่
ยัง
แบบนี้เลย
หมุน ชิดๆ ให้ไม้มันชิด นี่ พอแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาลงไป รอค่ะ เรามาเปิดดูกันนะคะ
เมื่อกี้ไฟสีเขียวแล้วอะ
โอ้ย มันเป็นไฟสีเขียวใช่ไหม เราจะได้แบบนี้นะคะ
ใช่
โอ้
เย
แล้วเราก็เอาลงมา
้
เอาลงมาก่อน เอาลงมา เอาลงมา
ไม่เอาลงมา มันสุกแล้วเหรอ
ยังค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่อีกด้านหนึ่งเอาลงมาก่อนนะคะ
หนูอยากกินอ่ะ
นี่ โอ้ย เดี๋ยวเราแป๊บนึงค่ะลูก
ยัง
เหลืออีกด้านหนึ่งนะ
หนูกินอันที่ไม่
เดี๋ยวกินอันที่ไม่จ้ะ
ใช่ โอ้ ไปติดตามที่เก่า เอ้ย
เราบีบเสร็จแล้ว เราก็เอานี้กลับไปใส่เหมือนเดิมค่ะ กลับด้านนะคะ กดมันลงไปด้วยค่ะ
เดี๋ยว คือเสียงมัน
กดลงไปด้วย เอาใส่นะลูก
ไม่หนูอยากทำอ่ะ
กดกด กด ไปใส่อ่ะ
กด
กดมัน
มันกดไม่ได้
ได้ไหม
โอ๊ย ติดเลยด้วยเยอะ ชัดจึ๊กเลย
ระวังนะ แล้วเราก็
อร่อย
ปิดฝาไว้
ไว้จะ
หอมไหม
หอมอยากกิน
โอ้ยเด็กใจจดใจจ่อค่ะ
นะ
รอมันสุก รอวาฟเฟิลไหนดูสิคะ เปิดดูส้
เย
ิ
ได้กินแล้ว
เอ
กินกัน
โอ้
โอ้เยี่ยมยอดเลย
พอแล้วเนาะ แค่นี้พอแล้วเนาะ
บ๊อบฟูแบบไม่ได้อะ
เอาอันนี้
ไม่ได้อะแม่
ค่อย
ตัดตรงนี้หน่อยเนี่ย เอาออกไม่ได้
อ๋อมันติดกันเหรอลูก
ติดกันยกไปสองอันเลยไม่ได้
ยกมาสองอันเลย นี่ค่ะ ผลงานของเรา
ขอกินสองอันนะ
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนลูก ให้มันเย็นก่อนค่ะ
ไม่เอาหนูจะแม่เอามีดมาตัดอะเพราะว่ามันติดกันอะ
แป๊บนึง ไหน มันร้อนลูกไป
เอาเป่า
โอ้ เด็กๆทนไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก
นี่
พี่เทียนเอา ไหนดูสิ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย โอ้ เหมือนของเทียนเหมือนมันยังไม่เกรียมเท่าไหร่เนาะ แต่มันสุกแล้วใช่ไหมลูก แป้งสุกยัง
น่าจะถูกแล้วอะ
ไหนน้องปายลอง
ไม่มี
กัดไส้กรอกแล้วเอามาให้ดูสิ เอามาให้กล้องดูใกล้ๆหน่อยสิ ไหน โอ้
มีชีสด้วย
มีไส้กรอกชีสค่ะ วันนี้เราเอาไส้กรอกชีสมาทำให้เด็กๆกิน
อันนี้ยังไม่เห็นชีสเลย
กัดเข้าไปสิลูก
อ๋อนุ่มๆอ่ะ อ๋อมันจะใกล้ชีสแล้วอะ
ไหนเอาดูสิโอ้ไส้กรอกชีส <laughs> ทำอะไร เป็นไงคะวาฟเฟิลเราสวยงามไหมคะ <laughs> เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะ
ไหนดูสิ
เสร็จแล้วนะ นี่ไงอันที่มันติดกัน อืม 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 อืมเป็นลูกเป็นรอยแบบนี้เลยเช่นดูลูกของน้อง
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีก่อน
บ๊ายบา ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาเดี๋ยวไม้ทิ่มตา
Old MacDonald had a farm, E-I-E.